โดนทหารว้าแดงเย้ยขนาดนี้นักวิชาการไทยบางคนยังอวยนักอวยนาว่าว้าแดงมีอาวุธที่ทันสมัยกว่าไทยจนทำให้ชาวไทยบางคนเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะครับ
ลอยตาเลียงศึกไทยเขาสู่สองจุ่มน่ะป้องกันแหละเขาว่าก็เหลียวกองลงสู่ศึกไทยนะเขากูมันพอมาอยู่เขาใน3 วันนะเขากว่าเพยที่ชิงไม้จริงไม้นะชิงเรานะเขาเพียวหมดอ่ะมันจะออกมาวัดด้วยแหละ
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุคูสู่คนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 437 และใน EP นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นที่ทหารว้าแดงเย้ยกองทัพไทยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเหมือนอย่างที่แอดนำเสนอไปก่อนหน้านี้ที่คุณเรวัตกลิ่นเกษรออกมาไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ส่วนตัวพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของไทยและว้าโดยท่านกล่าวว่าถ้าเกิดมีการรบกันจริงไทยไม่ซีเรียสอะไรมากหรอกครับกองทัพบกไทยถือเป็นกองทัพชั้นนำในอาเซียนศักยภาพของเราเหนือกว่าพม่าลาวและเขมรไม่ว่าจะเป็นกำลังพลกำลังอาวุธที่จะพอๆกันกับไทยก็จะมีมาเลเซียแต่เรากับเขาก็ไม่เคยมีปัญหาบาดหมางกันถ้าไทยรบกับว้าจริงว้าสู้เราไม่ได้หรอกครับไม่รู้จะเอาด้านไหนมาเปรียบเทียบกันนะครับว้าไม่ได้มีเครื่องบินรบไม่มีจรวดนำวิธีกำลังพลก็ 30,000 กว่าเองนี่เราไม่ได้จะรบกับพม่านะเราจะรบกับว้าซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยในพม่าถ้ารบกันไปก็จะมีประเทศอื่นมองว่าผู้ใหญ่รังแกเด็กแต่ทว่าถ้าเจรจาให้ออกไปแล้วแต่ยังไม่ยอมออกก็ต้องมีมาตรการเด็ดขาดกับว้าขอให้ประชาชนชาวไทยรอดูกันก่อนเพราะว่าเหลือไม่กี่วันเท่านั้นนะครับท่านเรวัตยังกล่าวอีกว่าที่จีนสนับสนุนว้ามันก็เป็นเรื่องปกติก็มีส่งอาวุธให้บ้างเพื่อเอาว้าเป็นแนวกันชนนะครับเราไปชมคลิปกันหน่อยนะครับแล้วมาสรุปกันอีกที
ถ้ารบกันจริงๆนี่สบายนะครับไทยนี่ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็น กองทัพที่นำในอาเซียน นะครับแม้แต่พม่าลาวกัมพูชาอย่างนี้ ศักยภาพ เขมรอย่างเงี้ยศักยภาพเราเหนือเขานะครับกำลังพลกำลังอาวุธกำลังรบนะครับที่จะพอๆกันก็มีมาเลเซียซึ่งเขาไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับเราเลยนะครับ ถ้ารบกันจริงๆเขาสู้เราไม่ได้แล้วครับมันจะเหมือนกับเทียบกันไม่ได้เลยเทียบกันไม่ได้เลยนะว้าไม่ได้มีเครื่องบินรบ ไม่ได้มีจรวดนำวิถีกำลังพลก็น้อยกว่าเขาสู้เราไม่ได้แล้วครับนี่เราไม่ได้จะรบกับพม่านะรบกับว้าซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยครับ ใช่เดี๋ยวเขาจะหาว่าไปรังแกผู้ใหญ่รังแกเด็กนะฮะ แต่ว่าถ้าเจรจาให้ออกไปแล้วไม่ออกมันก็ต้องมีมาตรการที่จะทำให้เด็ดขาดรอดูกันก่อนนะฮะอย่าง เหลือไม่กี่วัน สนับสนุนนี่มันก็เรื่องธรรมดาครับ สนับสนุนจากจีนเนี่ยจีนเขาต้องเลี้ยงเป็นแนวกันชน เขาก็ส่งอาวุธให้บ้าง
แต่ว่าท่านศาสตราจารย์ ดร.สมชาย วิรุฬห์พลนะครับ ประธานองค์กร PSC Thailand กลับมีมุมมองที่แตกต่างกันนะครับ รายละเอียดมีดังนี้ครับ
ผมก็คิดว่าถ้ารบเนี่ยเราก็มีความเสียหายไม่น้อยนะครับ เพราะกองกำลังเขาไม่ใช่กองกำลังไอ้พวกชาวป่าชาวเขาที่ไหนล่ะใช่ไหมเพราะว่ามันเขาก็มีฐานที่มั่นคงและยังมีมหาอำนาจหนุนหลังอย่างจีนอยู่ด้วยอาวุธเนี่ยเขาทันสมัยที่สุดอาวุธบางส่วนเนี่ยผมเรียนว่าเผลอๆจะทันสมัยกว่ากองทัพไทยซะด้วยซ้ำเพราะว่าเขามีเงินเยอะจากการค้ายาเสพติดสามารถซื้ออาวุธจากหลายที่จากตลาดมืดก็ได้อะไรก็ได้ แล้วก็มีแม้กระทั่งเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธมีรถถังมีปืนใหญ่เพราะงั้นมันไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอย่านึกว่าแค่กองกำลังชายตะเข็บแล้วก็มีปืนแค่ M16 อะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับมันถ้าเกิดกำลังเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะเข้าตามเป้าประสงค์ของว้าแดงที่อยู่ทางเหนือด้วยก็ได้เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยเชื่อมต่อกันระหว่างว้าแดงที่อยู่ทางใต้กับว้าแดงทางเหนือก็อาจจะเคลื่อนกำลังลงมาสนับสนุนว้าแดงทางใต้เพื่อเปิดทางหรือยึดพื้นที่บางส่วนของฉานใต้ด้วยก็ได้อันนั้นก็เขาก็มีกำลังมากพอที่จะทำอย่างนั้นครับคือตอนนั้นกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันละตอนนั้นเนี่ยในปี 2545 อันนั้นเนี่ยเมืองยอนแล้วก็ว้าทางใต้เนี่ยยังมีกองกำลังซึ่งก็ถือว่าเข้มแข็งแล้วแต่ว่าไม่เท่าปัจจุบันนี้ต่างกันลิบลับเพราะงั้นเนี่ย รัฐบาลไทยก็สามารถใช้กำลังเนี่ยข่มทัพแล้วก็จัดการจนกระทั่งว้ายอมถอยแม้กระทั่งครั้งหนึ่งเนี่ย ในสมัยที่พลเอกชวลิตเป็นผู้บัญชาการทหารบกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็เคย มีแม่ทัพภาค3เนี่ยส่งกำลังบุกไปถึงเมืองยอนนู่นเนี่ยจนกระทั่งพลเอกชวลิตเนี่ยต้องรีบสั่งถอนกลับมาเพราะว่าเกรงว่าจะกระทบกระทั่งกับรัฐบาลทหารพม่าซึ่งเรามีความสัมพันธ์ที่ดีอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าตอนนั้นกองกำลังมันต่างกันเยอะเราก็เหนือกว่าเยอะละแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่นะครับแล้วก็แม้กระทั่งว่าเรามีความได้เปรียบตรงที่เรามีกองทัพอากาศเนาะเรามีกองกำลังทางอากาศที่เข้มแข็งแล้วก็ดีกว่าเขาเยอะเขาแทบไม่มีมีแค่ฮอติดอาวุธเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเราจะได้เปรียบตรงนี้แต่เขาก็จะมีจรวดที่จะสามารถต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศได้ซึ่งก็ทำให้เรามีความเสี่ยงมากขึ้นต่อการใช้กำลังทางอากาศเพราะงั้นผมว่าปัจจุบันกับตอนอดีตมันต่างกันเยอะมันคงไม่สามารถทำได้ง่ายเหมือนครั้งก่อนนู้นแหละครับ
จากการดูคลิปของท่านศาสตราจารย์ดร.สมชายสามารถจับใจความได้ดังนี้ครับท่านบอกว่าถ้าต้องรบกับว้าจริงแน่นอนว่าไทยเราจะต้องเสียหายไม่น้อยเพราะกองกำลังว้าแดงไม่ใช่กองกำลังชาวป่าชาวเขาธรรมดา ว้าเองมีฐานทัพที่มั่นคง แถมยังมีมหาอำนาจหนุนหลังอีก อาวุธยุทโธปกรณ์ของเขาก็ทันสมัย บางส่วนเผลอๆ อาจจะทันสมัยกว่ากองทัพไทยซะอีก เพราะว่าพวกเขาเนี่ยนะครับ ร่ำรวยจากการค้ายาเสพติด สามารถซื้ออาวุธจากหลายที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นจีน หรือจากตลาดมืดก็ย่อมได้ นอกจากนั้น ว้ายังมีเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธ มีรถถัง มีปืนใหญ่ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทเขาเด็ดขาดนะครับ อีกอย่างถ้ามีการสู้รบกันก็อาจจะตรงกับเป้าของว้าเหนือ เพราะดินแดนของเขายังไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้ เขาอาจจะลงมาช่วยว้าใต้รบก็เป็นไปได้นะครับ เพื่อที่จะยึดพื้นที่รัฐฉานใต้ ท่านสมชายยังเล่าต่ออีกว่า สมัยที่ไทยมีปัญหากับว้าในปี 2545 มันขับไล่เขาง่ายนะครับ เพราะอาวุธยุทโธปกรณ์ของว้านั้นยังไม่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว ว้ามีทั้งกองกำลังและมีอาวุธที่ทันสมัยมาก แต่ล่าสุดนะครับ ก็มีชาวว้าแดง แอดไม่แน่ใจว่าเป็นทหารว้าหรือประชาชนนะครับ มาท้าทายกองทัพไทย รายละเอียดมีดังนี้ครับ เราไปรับชมรับฟังกันนะครับ
တႆးၵေႃႉတႆးသဵင်ႁဝ်းၶဝ် ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်ၼေႃႈ မၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းယွၼ်းလၢတ်ႈၼေႃႈ ၸုမ်းသိုၵ်းထႆးၶဝ်ၼႆႉ ၸုမ်းယွတ်ႈသိုၵ်းၶဝ်ၼႆႉ သွင်ၸုမ်းၼႆႉ မၼ်းဝႃႈၶႂ်ႈယိုဝ်းဝႃႉ ပေႃးမႃးၶႂ်ႈယိုဝ်းၵေႃႈယိုဝ်းလႄႈ ၸၢမ်းတူၺ်းလႄႈ ၽႃႇၵျႃႉ ပေႃးမႃးဝႃႈၵတ်ႉၶႅၼ်ႇၵေႃႈ ဝတ်ႉတူၺ်းလႄႈ လွႆတႃလႅင် သိုၵ်းထႆးၶဝ် သူသွင်ၸုမ်းၼႆႉ ပွင်ၵၼ်လႄႈ ႁဝ်းဝႃႉၵေႃႉလဵဝ် ၵွင်လူင်သူ သိုၵ်းထႆးၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇၵူဝ်တမၼ်း ပေႃးမႃးယိုဝ်းႁဝ်းၼႆႉ 3 ဝၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းၵႂႃႇၽႄယဝ်ႉ တီႈၶျဵင်းမႆႇၼႆႉ ၶျဵင်းလၢဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းၽႅဝ်မူတ်းဢႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈဢွၵ်ႇမႃးဝတ်ႉတူၺ်းလႄႈ။
โดยทหารว้าแดงคนดังกล่าวนะครับ บอกว่าพวกทหารไทยและทหารเจ้ายอดศึก สองกองทัพนี้มันบอกว่าอยากยิงว้า ถ้าอยากยิงก็ยิงมาได้เลย ลองยิงดูสิ จะได้รู้ว่าใครแน่กว่ากัน ถ้าพวกมึงเก่งจริงก็ลองดู ดอยไตแลงและกองทัพไทยป้องกันตัวเองไว้ให้ดี แค่ตัวพี่เขาคนเดียวก็ยังไม่กลัวปืนใหญ่ของไทยแล้ว ถ้าไทยเปิดศึกยิงก่อน จะขอเวลาแค่ 3 วันเท่านั้นจะบุกให้ถึงเชียงใหม่เชียงรายเลยนะครับ ถ้าแน่ก็มาวัดกันดูนะครับ ต่อกับประเด็นของท่านสมชาย ชาวไทยมีมุมมองดังนี้ครับ เราไปรับชมกันเลย ชาวไทยท่านแรกให้มุมมองว่า ถ้ากลัวก็ยกประเทศให้เขาไป การสู้รบก็ต้องมีเสียหายเป็นเรื่องธรรมดา ความคิดแบบนี้แหละข้างบ้านถึงไม่เกรงใจนะครับ ชาวไทยท่านที่สองให้มุมมองว่า มาฟังนักวิชาการหัวใจว้าแดงออกมาอวยว้าแดงอีกแล้ว ว่าว้าแดงนั้นอาจจะมีอาวุธที่ทันสมัยกว่าไทยหลายอย่าง เพราะพ่อใหญ่นักวิชาการรู้ดีทุกอย่าง ก็แสดงว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ว้าแดงพัฒนาก้าวหน้ามาก แต่กองทัพไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่พัฒนาใช่หรือไม่ นักวิชาการผู้รอบรู้ทุกอย่าง วัดกำลังกันเลย พ่อใหญ่นักวิชาการ 18 นี้เดี๋ยวรู้กันว่าอาวุธใครจะทันสมัยกว่ากัน พ่อใหญ่นักวิชาการเคยเห็นว้าแดงเอาอาวุธที่ทันสมัยไปถล่มพม่าหรือยัง อาวุธทันสมัยจริงเนาะว้าแดง เก่งจริงถึงได้มารบอยู่ตามตะเข็บชายแดน รุกเอาแดนไทยอีกต่างหาก รบกับไทยใหญ่ยังเอาชนะไทยใหญ่ไม่ได้เลย นี่หรือที่บอกว่าอาวุธทันสมัย ผู้นำว้าแดงอย่าลืมรับเอานักวิชาการคนนี้ไปเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับ ชาวไทยท่านที่ 3 ให้มุมมองว่า เป็นถึงอดีตพลโท แต่พูดเหมือนว่าทหารว้าเป็นนักรบเทพเจ้า อาวุธเหนือกว่าไทย แล้วทหารไทยล่ะ ไม่มีความสามารถเลยหรือไงนะครับ ชาวไทยท่านที่ 4 ให้มุมมองว่า ผมขอต่ออีกหน่อยนะครับ มันโมโหที่บอกว่าจะเจรจากับว้าแดง ก็มันเจรจากันไม่ได้ จะบอกให้เจรจาอีก ถ้าเจรจาได้ผล ไม่ต้องรอถึง 10 ปีหรอกครับ แค่ครั้งเดียวว้าแดงก็ออกไปแล้ว แต่มันเจรจากันไม่ได้ คุณควรพูดถึงการรบมากกว่าที่จะขอเจรจา ขนาดจีนเตือนว้าแดง มันยังไม่ฟังเลย และจะให้ไทยไปเจรจาอีก ถ้าเป็นนักวิชาการไม่ควรจะวิเคราะห์อะไรที่เป็นการวนไปวนมานะครับ อย่างเช่นการเจรจา เพราะจะรบกันก็คือมันเจรจากันไม่รู้เรื่องนะครับ ชาวไทยท่านที่ 5 ให้มุมมองว่า วิจารณ์เข้าข้างว้าชัดๆ แสดงว่าอยู่ข้างรัฐขายชาติ ไทยเราไม่โง่ส่งทหารไปตายเปลืองหรอก มีแต่ปืนใหญ่ระยะไกลและ F-16 ทิ้งบอมไปนะครับ อยู่กับว้าเถอะท่าน หากกลัวว้าขนาดนี้ ชาวไทยท่านที่ 6 ให้มุมมองว่า ไม่เคยเห็นไทยรบกับใครนานแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็แสดงแสนยานุภาพทางการทหารไปเลย นานๆจะมีการรุกล้ำอธิปไตยเป็นภัยคุกคามแบบนี้ งบทางการทหารที่ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ก็เยอะ จัดให้หนักๆไปเลยนะครับ ชาวไทยท่านที่ 7 ให้มุมมองว่า อะไรกันท่านพลโท นี่ขนาดไทยเรามี DTI 11 ยังสู้ว้าแดงไม่ได้อีกเหรอ โดรน KB ของไทยก็มี ยังเป็นรองว้าแดงอีกเหรอนะครับ ชาวไทยท่านที่ 8 ให้มุมมองว่า พูดได้ไงว่าว้ามีอาวุธเหนือกว่าไทย อาวุธว้าเปรียบเทียบกับไทยไม่ได้เลย ปืนใหญ่ก็ต่างกันมาก ไม่ต้องใช้เครื่องบินด้วยนะครับ ชาวไทยท่านที่ 9 ให้มุมมองว่า นักวิชาการเรื่องมากเรื่องเยอะ ความเสียหายเกี่ยวกับยาเสพติดในประเทศไทย และชื่อเสียงมากกว่าที่ท่านคิด ผู้นำประเทศไทยควรทำให้มันเด็ดขาด ทำไมจะต้องสนใจประชาคมโลก ทั้งที่เขาเป็นชนกลุ่มน้อยที่สร้างความเสียหายให้ประเทศ ทหารเขามีไว้รบรักษาพื้นแผ่นดินไทยนะครับ ชาวไทยท่านสุดท้ายให้มุมมองว่า อยากตั้งคำถามสักคำถามว่า ถ้าเกิดตอนนี้มันยังไม่ถอย แถมได้ใจแล้วก็รุกล้ำเข้ามาอีกสักกิโลหนึ่งนะครับ อยากรู้ว่ารัฐมนตรีกลาโหมยังจะนิ่งนอนใจเฉย หรือเจรจาอีก หรือยังใจเซาะให้เขารุกล้ำอีกสักกิโลนะครับ นั่นคือมุมมองของพี่น้องชาวไทยต่อกับท่านสมชายนะครับผม ก็ต้องรอดูกันว่าถึงวันที่ 18 นี้ ว้าแดงจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ จะถอนทัพหรือว่าจะดื้อรั้นตั้งทัพ ณ เขตพิพาทที่มีปัญหากับไทยอยู่ ก็ต้องรอดูกันนะครับผม เรื่องราวในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับพี่ๆ พี่ๆทางบ้านมีมุมมองที่แตกต่าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย และในวันนี้ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ก่อนลาจากกันขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูหนาวแล้วนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ๆ ก่อนลาจากกันขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี และเจอกันใหม่ EP หน้า และอย่าลืมกดติดตามช่อง Laboibin ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ